นิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเพียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็กลับมาพบเจอกับคุณครูการเช่นเดิมเลยนะคะ วันนี้เด็กๆตื่นกันหรือยังนะ ตื่นแล้วใช่ไหมเอ่ย ตื่นแล้วเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วย ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ กวาดบ้านล้างจาน ถูบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเด็กๆ เพราะว่าเด็กๆเป็นพี่อนุบาลสามแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆออกจากบ้านเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ สวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อย ล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือตัวเองให้บ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เพื่อเด็กๆของคุณครูการทุกคนจะได้ปลอดภัยกันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์กันเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราก็ไปติดตามชมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์แบบรูปเรขาคณิตกันนั่นเองค่ะ เด็กๆ เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ เด็กๆ เรามาเล่นเกมกันก่อน เกมคณิตศาสตร์หรรษากันนั่นเองนะคะ เราไปดูข้อแรกสำหรับเกมวันนี้กันค่ะ เรามาดูข้อแรกในวันนี้กันนะคะ จากรูปมีส้มกี่ผล ข้อกอไก่ เก้า ข้อขอไข่ แปด ข้อคอควาย เจ็ด นะคะ คุณครูให้เด็กๆคิดก่อนนะคะ หมดเวลาค่ะ ข้อไหนเอ่ย เฉลยนะคะ ข้อขอไข่นะคะ แปดผลนั่นเองค่ะ เด็กๆคนไหนที่คิดได้คำตอบแปดถูกต้องนะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ จากรูปภาพมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวคะ ข้อกอไก่ ห้า ข้อขอไข่ สี่ ข้อคอควาย สาม คุณครูการให้เด็กๆคิดก่อนนะคะ เด็กๆลองนับภาพให้ดีๆนะ หมดเวลาค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย คำตอบนะคะ เท่าไหร่คะเด็กๆ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อกอไก่นะคะ มีทั้งหมดห้าตัวนั่นเองค่ะ เด็กๆคนไหนที่ตอบห้าตัวแสดงว่าถูกต้องนะคะ เราไปดูข้อต่อไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อที่สามนะคะ จงนับมดทั้งหมดมีกี่ตัว เด็กๆนับมดสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว ข้อกอไก่สิบตัว ข้อขอไข่สิบสองตัว ข้อคอควายสิบสี่ตัว ข้อไหนคะเด็กๆ การให้เด็กๆคิดก่อนนะคะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ มดมีทั้งหมดสิบตัวนั่นเองนะคะ เด็กๆคนไหนที่ คิดได้คำตอบสิบแสดงว่าถูกต้องแล้วนะคะเด็กๆ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ จำนวนใดบวกห้าแล้วได้สิบสองคะ ข้อกอไก่ห้า ข้อขอไข่หก ข้อคอควายเจ็ด คุณครูการให้เด็กๆคิดนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยนะคะ ข้อคอควายนะคะ คำตอบก็คือเจ็ดนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนคิดได้คำตอบเจ็ดแสดงว่าถูกต้องแล้วนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ เรามาถึงข้อสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ เด็กๆ ข้อที่ห้า จากรูปได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะ เด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะ ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้วบวกกับสี่นิ้ว รวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย ข้อกอไก่หก ข้อขอไข่เจ็ด ข้อคอควายแปด คุณครูการให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยนะคะ ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ คำตอบก็คือเจ็ดนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนคิดได้คำตอบเจ็ดก็แสดงว่าถูกต้องนะคะเด็กๆ เอ๊ะ เราทำกันมาห้าข้อ เด็กๆคนไหนทำได้เต็มบ้างคะ ได้เต็มกันทุกคนเลยเหรอคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างความสัมพันธ์แบบรูปเรขาคณิตกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างของวันนี้กันนะคะ เด็กๆ แบบรูปเรขาคณิตนะคะ รูปภาพวงกลมสีชมพูนะคะ ต่อไป รูปวงกลมสีฟ้า รูปวงกลมสีชมพู รูปวงกลมสีฟ้า แล้วคุณครูจะถามเด็กๆว่า ต่อไปจะเป็นวงกลมสีอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ รูปวงกลมสีชมพูนะคะ สุดท้ายล่ะคะจะเป็นรูปวงกลมสีอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ รูปวงกลมสีฟ้านั่นเองนะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูแบบรูปเรขาคณิตกันต่อเลยค่ะ รูปวงกลมสีส้มนะคะ ต่อไป รูปสามเหลี่ยมสีเหลือง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีชมพู แล้วคุณครูจะถามเด็กๆว่าต่อไปจะเป็นรูปภาพอะไรคะ รูปวงกลมสีส้มถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปล่ะคะ รูปสามเหลี่ยมสีเหลืองนั่นเองค่ะ สุดท้ายจะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีชมพูนั่นเองค่ะ เราไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ เรามาต่อที่ข้อนี้กันเลยค่ะเด็กๆ แบบรูปเรขาคณิตกันนะคะ รูปภาพอะไรคะ เด็กๆคนไหนตอบคุณครูได้บ้างคะ ถูกต้องแล้วนะคะ นี่คือรูปภาพสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีสีอะไรคะ สีม่วงนะคะ ต่อไป รูปดาวสีเหลือง เรามาดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีม่วงเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วคุณครูจะถามเด็กๆว่าต่อไปจะเป็นรูปภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วนะคะ รูปดาวสีเหลืองนั่นเองค่ะ แล้วสุดท้ายล่ะคะจะเป็นรูปภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ รูปภาพสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีม่วงนั่นเองค่ะ เราลองไปทำข้อต่อไปพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ เรามาดูโจทย์ในข้อนี้กันต่อเลยค่ะเด็กๆ แบบรูปเรขาคณิตนะคะ รูปวงกลมสีเขียวนะคะ ต่อไป รูปวงกลมสีเขียวเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปเป็นรูปหัวใจสีแดงนะคะ ต่อไปล่ะคะ รูปวงกลมสีเขียว ต่อไปค่ะ รูปวงกลมสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นรูปอะไรคะ รูปหัวใจสีแดงนะคะ แล้วคุณครูจะถามเด็กๆว่า ต่อไปจะเป็นรูปวงกลมหรือรูปหัวใจดีคะ รูปวงกลมสีเขียวถูกต้องแล้วค่ะ แล้วต่อไปล่ะคะ ก็วงกลมสีเขียวเหมือนเดิมเลยค่ะ สุดท้ายจะเป็นรูปอะไรคะ รูปหัวใจสีแดงนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ เราลองไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันค่ะ เราจะมาดูโจทย์ในข้อสุดท้ายกันนะคะสำหรับวันนี้ แบบรูปเลขาคณิตกันเหมือนเดิมเลยค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีฟ้า ต่อไปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีขนาดเล็กลงนะคะ สีน้ำเงิน ต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่สีฟ้านะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีน้ำเงินขนาดเล็กนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีน้ำเงินขนาดเล็กนะคะ เอ๊ะ คุณครูจะถามเด็กๆว่าต่อไปจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กคะ จะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเอ่ย ถูกต้องแล้วนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีฟ้าขนาดใหญ่นะคะ ต่อไปจะเป็นรูปภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีน้ำเงินขนาดเล็กนะคะ แล้วสุดท้ายล่ะคะ จะเป็นรูปภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเล็กนะคะ สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ เด็กๆ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้ เอ๊ะ วันนี้เด็กๆก็เรียนจบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์แบบรูปเรขาคณิตนะคะ เราก็จะได้เวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยเล่มที่ห้านะคะ หน้าปกก็จะเป็นรูปร่างสีแดงนะคะ มีเด็กผู้หญิงยืนอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมเลยนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้คุณครูการจะให้เด็กๆทำในหน้าที่เท่าไหร่ ไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดของเด็กๆจะอยู่ในหน้าที่ สามสิบ นั่นเองค่ะ แบบรูปความสัมพันธ์นะคะ ระบายสีภาพรูปเรขาคณิต แสดงความสัมพันธ์ตามแบบรูปที่กำหนดนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ รูปภาพแรกรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีม่วงนะคะ ต่อไปเป็นรูปดาวสีเหลืองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีม่วง รูปต่อไปก็จะเป็นรูปดาวสีเหลืองนะคะ แล้วตรงนี้เด็กๆคิดว่าจะระบายสีอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วนะคะ ระบายสีม่วงนั่นเองค่ะ แล้วรูปดาวล่ะคะ เด็กๆจะระบายสีอะไรคะ สีเหลืองถูกต้องนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้ เด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรคะ ถูกต้องแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์แบบรูปเรขาคณิตนะคะ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ รูปเรขาคณิตนี่มีรูปอะไรบ้างคะเด็กๆ รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปดาว เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ที่เราเรียนผ่านมา เด็กๆก็อย่าลืมนะคะหมั่นทบทวนบทเรียนของตัวเองด้วยนะคะ คุณครูการฝากไว้ด้วย อย่าลืมทบทวนของคุณครูเก่ง คุณครูจอยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เด็กๆ ไว้พบเจอกับคุณครูการได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ